กาแฟทรูสเลนคว้ารางวัล Superior Taste Awards สี่ ปีซ้อนจัดงาน Dinner สุดพิเศษแอฟทักษอรร่วมยินดี การันตีความสำเร็จในเรื่องคุณภาพค่ะสำหรับกาแฟทรูสเลนค่ะด้วยมาตรฐานระดับพรีเมียมค่ะ ล่าสุดคว้ารางวัล Superior Taste Awards สี่ ปีซ้อน โดย เอ็น บี ดี Healthcare ค่ะ จัดงานฉลองความสำเร็จค่ะ ทรูสเลน World Class Taste Exclusive Night by Michelin Chef ค่ะณร้านเสน่ห์จันทร์นำโดยคุณสมศักดิ์กวีไตรภพค่ะ Chief Executive Officer คุณจิรวัฒน์สิทธิ์สันกุลค่ะ Chief Marketing Officer ค่ะ และมิสเตอร์โทมัสพอลเจอราร์ดลาล็อกค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังได้นางเอกสาวสวยแอฟทักษอรค่ะ ที่มาร่วมแสดงความยินดี พร้อมเปิดประสบการณ์มื้ออาหารสุด exclusive จากเชฟมิชลินค่ะ และสำหรับกาแฟทรูสเลนค่ะสองสูตรที่ได้รับรางวัลค่ะ คือสูตร Original ทรูสเลน Coffee Plus ค่ะ ที่เป็นกาแฟอาราบิก้าผสมโรบัสต้าค่ะ รสชาติเข้มข้นค่ะ และกาแฟทรูสเลน Coffee Plus คอลลาเจนค่ะ ซึ่งทั้งสองสูตรค่ะจะช่วยในเรื่องการดูแลรูปร่างค่ะ และเป็นทางเลือกให้กับคนรักสุขภาพอีกด้วยค่ะ
กาแฟทรูเซนของเรานะครับได้รับรางวัลการันตีความอร่อย Superior Taste Award ที่ตัดสินโดยเชฟมิชลินกว่า สองร้อย กว่าคนครับว่าเราได้รางวัล สอง สูตรด้วยกันครับแล้วก็มีหลังจากที่โควิดที่เราไม่ได้เจอ เพื่อนๆต่างชาติกันมานานแล้วเราก็อยากจะมารวมรวม ญาติของเรานะครับก็คือคู่ค้าพันธมิตรของเราต่างประเทศให้ให้ให้มาร่วมทักทายกับ ดาราระดับโลกแล้วก็ด้วยรสชาติระดับโลกกันวันนี้ครับผม
วันนี้เห็นพันธมิตรมาเยอะมากกี่ประเทศคะ
ครับ พันธมิตรนี่น่าจะใกล้ๆสิบนะครับเพราะว่า
โอ้มาจริงๆเยอะมาก
ครับผมเริ่มเริ่มกลับมาใช้ชีวิตกันปกติแล้วก็อยากให้อยากพบเจอกันนะครับสองสูตรเราจะมีสูตร original นะครับ Coffee Plus นะครับซึ่งได้รับรางวัลติดกันมา สี่ ปีแล้วนะครับรางวัล Superior Taste Award และอีกสูตรหนึ่งคือ Coffee Plus Collagen ซึ่ง ได้รับรางวัล สอง ดาวนะครับมี สอง สูตรที่ได้รางวัลครับใช่ครับ Coffee Plus ของเราเนี่ยเป็นโรบัสต้าผสมกับอาราบิก้านะครับก็เป็นสูตรดั้งเดิมเลยแหละเป็นกาแฟคอกาแฟนะครับซึ่งเราไม่มีไขมันทรานส์แล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะครับเราจะใช้เป็นซูคราโลสแทนซึ่งจะมีศูนย์แคลอรี่กับคอลลาเจนเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณได้ด้วยครับสูตรที่สองของเราผมว่าเป็นเรื่องของคุณภาพที่เราค่อนข้างที่จะเข้มงวดแล้วก็ใส่ใจนะครับแล้วก็ แล้วก็ใส่ใจแล้วก็เราเราเราควบคุมคุณภาพแล้วก็รสชาติครับผมแล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายที่ค่อนข้างหาซื้อได้ง่ายด้วยครับครับผมอย่างที่เรียนก็คือว่า ดาราระดับโลกนะครับ world class แล้วเราก็อยากแล้วจริงๆคุณแอฟก็คือจริงๆผมก็เคยร่วมงานกับคุณแอฟในในแบรนด์เก่ามาแล้วแล้วเราก็รู้สึกครับ
เคยร่วมงานกันค่ะวันนี้ ค่ะวันนี้ก็เลยอยากจะมาร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะจากปกติก็เป็นฐานะผู้บริโภคของ ทรูสเลน อยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ได้มาเป็นมาเป็นแขกนะคะก็รู้สึกได้รับเกียรติอย่างยิ่งก็
ขอบคุณมากๆเลยครับเป็นเกียรติมาก
รู้สึกว่าแบรนด์ไทยเมื่อได้รับรางวัลการันตีระดับโลกแบบนี้แอฟก็อยากมาแสดงความยินดีด้วยค่ะแอฟว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของเราค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ทรูสเลนมีติดบ้านอยู่แล้วค่ะที่บ้านจะดื่มสูตรคอลลาเจนค่ะเพราะว่าก็ดูแลรูปร่าง ไม่ก็ต้องพยายามหน่อยรุ่นรุ่นนี้มันก็ต้องนิดนึง
ครับผมก็กาแฟของเรานะครับมีหาซื้อได้ง่ายเลยครับ ช่องทางทั้งทาง Modern Trade นะครับ แล้วก็ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ ซี เจ Express Tesco Lotus Big C แล้วก็ร้านสะดวกซื้อ เซเว่น มีหมดเลยครับ หรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศครับ